ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปักธงชัย ขอรายงานผลการดำเนินงานประกอบการพิจารณา เพื่อเข้ารับการประเมินผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2566 เพื่อรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 2 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปักธงชัยตั้งอยู่เลขที่ 398 หมู่ที่ 2 ถนนสงศีล ตำบลเมืองปัก อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา บริหารงานโดยนางกิ่งดาวนิตยไพบูลย์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปักธงชัย และมีคณะครูและบุคลากรทั้งสิ้น 38 คน วิสัยทัศน์สถานศึกษา ประชาชนอำเภอปักธงชัยได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพพร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ปรัชญาสถานศึกษาปรัชญาคิดเป็น อัตลักษณ์ผู้เรียนใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรม เอกลักษณ์สถานศึกษาเรียนดีมีความสุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปักธงชัยมีนักศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 1,688 คน และภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 1,646 คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปักธงชัยเป็นสถานศึกษาที่ปลอดยาเสพติดและอบายมุขทุกชนิด มีการดำเนินงานตามนโยบายด้านการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติด ตระหนักและมีจิตสำนึกในการให้ความร่วมมือร่วมใจการป้องกันเพื่อไม่ให้นักศึกษาไปเกี่ยวข้องกับสารเสพติดให้โทษ โดยสถานศึกษาได้จัดทำแผนปฏิบัติการตามแนวทาง 5 มาตรการกลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปักธงชัยได้ดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลเสมาปปส.จากกระทรวงศึกษาธิการ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประเภทผลงานดีเด่นระดับเงินในปีการศึกษา 2558 ประเภทผลงานดีเด่นระดับทองในปีการศึกษา 2559 ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชรในปีการศึกษา 2560 และรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 1 ในปีการศึกษา 2565 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปักธงชัย มีการดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามมาตรการ 5 ด้านดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปักธงชัยได้ดำเนินการจัดกิจกรรมตามความต้องการและความสนใจของนักศึกษาเพื่อเสริมสร้างความตระหนักและปลูกจิตสำนึกเพื่อไม่ให้นักศึกษาไปเกี่ยวข้องกับสารเสพติดทุกชนิด มีการดำเนินงานตามหลักเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวทั้งหมดจำนวน 16 ห้อง และมีห้องเรียนสีขาวดีเด่น โดยได้จัดทำใบประกาศและมอบเกียรติบัตรให้กับห้องเรียนสีขาวดีเด่นเป็นประจำทุกเดือน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปักธงชัยมีการกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีการบริหารจัดการในสถานศึกษาให้มีการจัดสภาพแวดล้อมที่ดี มีการสอดแทรกโทษภัยของยาเสพติดในการจัดการเรียนการสอน โดยกำหนดให้นักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ มีการดูแลติดตามเยี่ยมบ้านนักศึกษาที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขและป้องกันทั้งยังมีการจัดกิจกรรมร่วมกับชุมชนเช่นการเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด การประกวดแต่งคำขวัญรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติด การจัดกิจกรรมค่ายเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและเห็นโทษภัยของยาเสพติด และการประกวดวาดภาพรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดเป็นต้น 2 มาตรการด้านการค้นหา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปักธงชัยมีการจัดเก็บข้อมูลของนักศึกษาในทุกภาคเรียนเป็นรายบุคคลอย่างเป็นระบบสามารถตรวจสอบได้ โดยมีการจัดระบบคัดกรองรีเอ็กซเรย์ในภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ให้กับนักศึกษาทุกคนโดยจำแนกนักศึกษาเป็นกลุ่มดังนี้ กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ และกลุ่มค้า โดยมีการสรุปรายงานผลให้ผู้บริหารสถานศึกษาทราบ 3 มาตรการด้านการรักษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปักธงชัยได้กำหนดนโยบายในการบำบัดรักษา โดยได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานเครือข่ายบำบัดรักษาเพื่อให้คำปรึกษาแนะนำและดูแลช่วยเหลือ ระบบการส่งต่อและประสานการส่งต่อหน่วยงานสาธารณสุขและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง ตามความสมัครใจและรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้บริหารสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยสถานศึกษาได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์เพื่อให้คำปรึกษาแก้ปัญหายาเสพติด 4 มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปักธงชัยได้จัดให้มีตู้เสมารักษ์ติดตั้งอยู่ภายในสถานศึกษาที่เห็นเด่นชัดมีช่องทางออนไลน์ในเพจตู้เสมารักษ์ออนไลน์สกร.อำเภอปักธงชัยและหน้าเว็บไซต์ของสกร.อำเภอปักธงชัยเพื่อรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งมั่วสุมการจำหน่ายการเสพและพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของนักศึกษาโดยมีขั้นตอนการดำเนินงานเป็นระบบ สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดตั้งชุมชนเสมารักษ์ป้องกันภัยยาเสพติดเพื่อให้นักศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดและมีการดำเนินการให้มีผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจนมีการบันทึกผลและรายงานต่อผู้บริหารสถานศึกษา 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปักธงชัยได้มีการกำหนดนโยบายยุทธศาสตร์และแผนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบและชัดเจน มีการจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงานและมีห้องปฏิบัติงานโครงการพร้อมกับแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อดูแลรับผิดชอบโดยสถานศึกษาได้มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่ายของหน่วยงานสาธารณสุขอำเภอปักธงชัยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในอำเภอปักธงชัยเครือข่ายผู้ปกครอง องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นและกรมทหารพรานที่ 26 ค่ายปักธงชัยสถานีตำรวจภูธรปักธงชัยและสถานศึกษาที่ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขพร้อมทั้งได้มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายโดยการเดินขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดและมีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผล การดำเนินงานต่อผู้บริหารสถานศึกษา กลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปักธงชัยดำเนินการ 4 ต้องดังนี้ 1. สถานศึกษามียุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดที่สอดคล้องกับสภาพของปัญหาชุมชนและสถานการณ์ในพื้นที่ 2. สถานศึกษามีแผนงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาตลอดปีการศึกษา 3. สถานศึกษามีระบบข้อมูลการดำเนินงานทั้ง 5 ด้านคือมาตรการด้านการป้องกันการค้นหาการรักษาการเฝ้าระวังและการบริหารจัดการ 4. มีสถานศึกษาเครือข่ายการดำเนินงานระหว่างนักเรียนครูผู้สอนผู้ปกครองผู้นำชุมชนและผู้นำท้องถิ่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปักธงชัยดำเนินการ2ไม่ 1. สถานศึกษาไม่มีการปกปิดข้อมูลของนักศึกษากลุ่มเสพและกลุ่มค้ายาเสพติดและมีการรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้บริหารสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง 2. สถานศึกษาไม่มีการไล่นักศึกษาออกไม่ว่ากรณีใดๆสกร.อำเภอปักธงชัยขอจบการรายงานผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา 2566 เพื่อรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 2